ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ งานวันแม่ อันนี้เป็นจักรยานจัดเอาไว้ เอามาวางเอาไว้เพื่อที่จะตกแต่งค่ะ แล้วดอกดาวเรืองอยู่สองฝั่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วค่ะ ดอกดาวเรืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานและในชีวิตทั่วๆไปค่ะ เดี๋ยวคอยดูตอนแต่งเสร็จนะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไง มันจะแตกต่างกันไหม เขาจะประดับดอกไม้ด้วยดอกไม้อะไร เดี๋ยวเรารอชมนิดนึงค่ะ ดูจักรยานโดยที่ว่าไม่ตกแต่งไปก่อนก็แล้วกันค่ะ และดอกดาวเรืองนี้เป็นดอกดาวเรืองชนิดใหญ่ มีทั่ววัดเลยค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ แต่มันแปลกนะ เขาบอกว่าเขาเก็บเม็ดไม่ได้ เพราะว่าต้องซื้อใหม่ เขาอาจจะผสมพันธุ์ชนิดที่ว่าไม่ให้เก็บเม็ดเองนะคะ เป็น business เขาอยากให้เราไปซื้อเขานะคะ แต่ดอกใหญ่น่าดูเลยค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ นู่นค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็เป็นเต็นท์ที่กำลังจะเอาขึ้น พระท่านจะเอาขึ้นเตรียมงานค่ะ เดี๋ยวชมกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวชมกันพรุ่งนี้ค่ะ